สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ค่ายครืนหมาน มีสินค้ามารีวิวนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้า ก็ส่งด้วยกันวันนี้มีอยู่สิบท่านนะครับสิบคน มีทั้งกระเป๋าไก่ต่อนะครับ หลักไก่ เชือกล่ามนะครับ เชือกล่ามขาไก่ถุงใส่ไก่เฉลย แล้วก็ชุดพร้อมต่อนะครับ นกกวักอยู่สามชุดนะครับชุดพร้อมต่อนกกวักนะครับสามชุด ชุดหนึ่งได้อะไรบ้างนะครับ จะมีนกยางนะครับหนึ่งตัว เมมเสียงนะครับ แล้วก็ลำโพง กับคืนอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นแบบหมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้นะครับ ก็เราจะแถมไปให้มีรังเก็บแล้วก็กระดิ่งนะครับ กับอินเปลี่ยนให้ด้วย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ งานคืนก็มีนะครับ เป็นคืนไก่ป่านะงานคืนไก่ป่านะครับ เจ้านี้สั่งคืนสามชุดนะครับ เป็นชุดสิบห้า สองชุด สามสิบเอ็ด ชุดหนึ่งนะครับ งานไก่รายละเอียดงานก็ตามนี้นะครับ หลักนะครับ หลักเป็นหลักไม้แดง กึ่งหัวนะครับ ขาสแตนเลส ขาสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิม เชือกล่ามนะครับ สองเส้น ถักท่อนบนนะครับ ถักท่อนบน กระเป๋าไก่นะครับ กระเป๋าไก่หนึ่งใบ ถุงเฉลยนะครับหนึ่งใบ แล้วก็มีชุดพร้อมต่อนะครับ นกคุ้มนะครับ เป็นชุดหนึ่งของนกคุ้มนะครับ ได้ซิง ซิงสิบหลังนะครับ สิบหลัง แล้วก็ลำโพงกับเมมเสียงนะครับ แต่ว่าเจ้านี้สั่งเพิ่มไปอีกสิบหลังนะครับ เป็นยี่สิบหลังรายละเอียดงานก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนไม่สะดวกโอนนะครับ ไม่ต้องโอนมานะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบ ซี โอ ดี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลย ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์ นี้เลยนะครับ แอดมา สอบถามก่อนได้ สำหรับท่านที่ชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ